พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาควายสายพันธุกรรมดีๆนะครับมื้อนี้มีให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนะครับทั้งแม่ท้องแก่ๆใกล้คลอดนะครับแล้วก็ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ในท้องนี่เป็นสายรุ่งเพชรพี่น้องเฮาแล้วก็หมูยางน้ำกลนก็เป็นสายรุ่งเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พิกัดควายนะครับอยู่บ้าน วังทองนะครับตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮาเนี่ย บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเฮา เป็นควายของชัยอิสระเองนะครับ ไปเอาไปแบ่งมาจากพ่อปลัดนะครับ มาแบ่งให้พี่น้องพี่น้องเฮานี่ นี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นเป็น ขายใหญ่ฟาร์มใหญ่นะครับเพิ่นอาจจะบ่กล้าเปิดราคานะครับก็ได้ซื้อกลางช่างชัยอิสระนะครับมาเปิดมาแบ่งสู่พี่สู่น้องพี่น้องเฮานี่นะครับตัวแรกแหกหมันพี่น้องครับ อ่าเป็นแม่ท้องพี่น้องครับตัวแรกแหกหมันเป็นแม่ท้อง แม่ท้องนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับลูกที่สามค่าทองพี่น้องครับเพิ่นทองกับเจ้าเพชรพารวยนะครับ เดี๋ยวให้ควายนิ่งก่อนพี่น้อง นะครับมันควายทองพี่น้องครับเพิ่นมีแต่สีรูเส้นหยาเด้ นี่นะครับ ทองกับเจ้าเพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หันข้างมาเลยครับหันข้างมาเลย หันข้างมาเลย อ่าพอยืน นะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท้องใกล้คลอดพี่น้องเฮาท้องแก่ใกล้คลอดนะครับกับเจ้าเพชรพารวยพี่น้องเฮานะครับท้องแก่ใกล้คลอดนะครับกับเจ้าเพชรพารวยนะครับ เนี่ยเพชรพารวยเป็นลูกชายของรุ่งเพชรนะครับซึ่งเพชรพารวยเพิ่นได้เสียไปแล้วผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆพี่น้องเฮานะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับลูกที่สามในท้องท้องกับเพชรพารวยนะครับสิคลอดอ่าสิ้นปีนี้พี่น้องเฮานะครับอีกเดือนสองเดือนนี่แหละพี่น้องเฮานะครับในเอกสารเพิ่นตัวนี้ผมรับประกันนะครับเจ้าของเพิ่นรับประกัน ดี เอ็น เอ ในท้องให้เลยเด้อพี่น้องเด้อว่าผสมเพชรพารวยแท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอนนะครับตัวนี้นี่เลยผมเปิดแบงค์ให้พี่น้องนะครับ ปล่อยแล้วครับปล่อยเป็นจินยาเลยครับปล่อยจินยาเลย ควายทองมันสีหุ่นหวยครับ คือคนนี่แหละพี่น้องเฮา คนทองคือกันพี่น้องครับเพิ่นสิเป็นหุ่นหวยคือกัน นี่พี่น้องครับ ตัวนี้ผมแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าหมื่น เก้าพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับ แม่ที่อ้างนะครับแล้วก็จ่ายลูกถือว่าได้พี่น้องเฮา ลูกตัวแรกเป็นตัวเมียนะครับลูกตัวที่สองก็เป็นตัวเมีย ลูกตัวที่สามพี่น้องเอาไปพัดเอาไปพิจารณาเอานะครับนี่เป็นได ตัวตัวลำชิงนะครับ คือเป็นควายเห็นเราเห็นกอนะครับเห็นลูกเห็นหลานพี่น้องครับนี่ อ่านะครับ นี่ สวยนะครับสวยสวยสวย ผมถ่ายไกลๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อืม มื้อนี้บ่มีแดดเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีแสงแดด นะครับ เบิ้งความอ่างของเพิ่นพี่น้องเฮา อ่าขาหลังลูกขาหลังเร็วยืนให้พี่น้องเบิ้งเร็ว อาเสือพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเบิ้งเออเอาหนาลงยังน้อยครับเอาหนาลงยังน้อยเออ นี่นะครับพี่น้องครับ อืม ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้นะครับทางเขาเปิดกว้างมากนะครับหัวโหนกนู่นควายผมบ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้น้ำบ่มานะครับน้ำบ่น้ำบ่ไหลเพิ่นสอมไฟนะครับน้ำบ่ไหลพี่น้องเฮา นะครับบ่ได้เอาลงไปนอนอ่าน้ำสานะครับบ่ได้เอาไปพี่น้องครับมันหลายตัวนะครับ อ่าผมเปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แม่ท้องสูงร้อย สี่สิบห้าบวกลบนะครับท้องกับเจ้าเพชรพารวยนะครับได้ประมาณ อ่าสิบเดือนนี่แหละพี่น้องเฮานะครับ เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละพี่น้องครับเพิ่นสิออกอ่าสิ้นปีนี่แหละใส่ปีใหม่นี่แหละพี่น้องเฮาเนี่ย นี่นะครับผู้ใดอยากได้ไปกินน้องนะครับมาเอาเลยพี่น้องเฮาหนาลึกนะครับอ่าง เป็นควายที่อ่างนะครับหนาลึก เบิ้งพี่น้องเฮาพูดนะ กับว่าได้ว่าได้จับยกเชือดได้พี่น้องครับเนี่ยกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ควายเพิ่นก็ยืนยืนธรรมดาเด้อพี่น้องเฮาเนี่ยนี่นะครับเนี่ยบ่ได้จับยกจับเชือดบ่ได้จับเข้าย่างนะครับประมาณนี้แหละนะครับ เอาปล่อยเลยก็ได้ครับปล่อยให้มันกินหญ้าเลยก็ได้ครับ เขาใหญ่นะครับโค่นเขาใหญ่หัวโหนกนุ่นดีนะครับต้นตัวลำชิงดีอ่างลึกมากนะครับแข้งขาถือว่าได้เล็บที่สำคัญนะครับเล็บงามพี่น้องเฮาเล็บงาม ชิ่งดีนะครับ เอา อยากได้พัฒนาต่อนะครับผมแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเฮาห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับรับประกันตำหนินะครับส่งฟรีให้พี่ให้น้องคือเกาอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับไกลๆกับโทรคุยกันพี่น้องเฮานะครับรับประกันทองรับประกันตำหนิให้นะครับเนี่ย ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการพี่น้องเฮานะครับนี่เลยผู้ใดหาสายพันธุกรรมควายยักษ์นะครับตัวนี้เกิดจากแม่ใหญ่พร้อมนะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นควายลูกคอก นะครับของเพิ่นเลยพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าขุมเพชรนะครับลูกชายเจ้าขุมเพชรพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องครับเบื้องขาเพิ่นเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองเลยพี่น้องเด้อ ตัวนี้สิบเดือนนะครับสิบเดือนพี่น้องเฮา สิบเดือนกว่านะครับ เบื้อง พูดอ่ะสูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องเฮาเกือบร้อยสี่สิบแล้วนะครับ มาดีมากนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าได้พันธุกรรมควายยักษ์แล้วได้ชิ่งต้นตัวลำชิ่ง ซึ่งอนาคตเป็นควายยักษ์คือกันกับพ่อเพิ่นนะครับกับปู่เพิ่น อ่าคือกันกับขุมเพชรนะครับคือกันกับลุงเพชรพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกชายของเจ้าขุมเพชรนะครับ ของพ่อประหลัดชาติชายนะครับตัวนี้ผมแบ่งออกมาจากคอกพ่อประหลัดชาติชายเลยนะครับเป็นควายลูกคอกลูกบีดนะครับรุ่น รุ่นสองพี่น้องเฮานะครับ รุ่นสองของคอกเพิ่นนะครับเนี่ย นี่นะครับ สูงร้อยสาม สามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่แหละพี่น้องเฮาสามสิบเจ็ดเนี่ยบ่หลุดนะครับนี่ นี่ สูงนะครับตัวนี้สิบเดือนกว่าพี่น้องครับ เบิ้ง แข้งเบิ้งขานะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองนะครับไปเบิ้งแม่เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อแม่กับโยคอกท่านประหลัดนะครับตัวนี้ เบิ้งเลยผมเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เปิดแบงค์พี่แบงค์น้องนะครับสายเขานะครับตัวนี้ สายเขาหนารอ เบิ้งในเปียง พูดนะเป็นใดพี่น้องเฮานะครับ เขาเปิดกว้างนะครับเขาทรงเสียพี่น้องเฮานะครับแข้งขาใหญ่อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเล็บเล็บดี ที่หนึ่งครับตัวนี้ผมแบ่งให้พี่น้องนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮานะครับห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ อนาคตควายยักษ์เลยนะครับ บ่ได้หอบเงินแสนเงินล้านไปซื้อเลยพี่น้องเฮาเนี่ย นะครับพ่อก็เห็นแม่ก็เห็นนะครับตัวนี้ อ่านี่ นะครับ เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองนะครับลูกชายเจ้าขุมเพชรนะครับสิบเดือนกว่าพี่น้องเฮานะครับต้นตัวลำชิ่งดีนะครับแข้งขาดี สูงมากนะครับ พ่อประหลัดเพิ่นเลี้ยงหญ้าในนะครับบอกจังสี่เลย หญ้าในพี่น้องเฮานะครับ <laughs> เพื่อพี่น้องอยากได้ไปพัฒนานะครับโอ้ใช่อิสระเพิ่นเอาหยังให้กินเพิ่นอัดหัวอาหารบักคักดีพี่น้องไม่ใช่นะครับตัวนี้ มือนี้บ่ทันได้กินหยังเลยพี่น้องเฮานะครับสวงโกนๆอยู่นะครับเนี่ยสบาบโกนๆเลยนะครับผมบอกให้ชัดๆเจนๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ต้นตัวลำชิ่งดีพี่น้องเฮานะครับกระดูกเชิงการใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้แข้งขาดีเล็บดีพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงนะครับสายลุงเพชรเล็บนี่ยังจิกเลยนะครับ อ่า สิวางได้เหรอฮะ พี่น้าเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยโตงสี่ละสูงดีนะครับสูงดีหน้าตารอนะครับ พูดนะแต่ว่าพึ่งสวนเข้าเด้อพี่น้องเด้อพึ่งสวนเข้าลงมาได้เนี่ย นี่นะครับพึ่งสวนเข้านะครับกะสีบ่ทันเป็นเชือกพี่น้องเฮาบ่ทันเป็นเชือกเลยนะครับ ยังไม่เป็นเชือกนะครับบ่ทันเป็นเชือกเป็นปอนะครับ เอาให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับสิบเดือนกว่าสูงร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับตัวนี้ สูงถือว่าสูงมากเลยพี่น้องเด้อถือว่าสูงมากนะ นะครับแต่ว่าเป็นควายที่ใหญ่ด้วยพันธุกรรมนะครับบ่ได้เลี้ยงอาหารนะครับพอประหลัดเป็นว่า ไม่มีเงินเลี้ยงหรอกพนาวานะครับ เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องให้หน่อยพนาวานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทกับเขาส่งเสียนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าชัดๆนะครับพี่น้อง อ่ะไปได้กินเฟี้ยงไม้เด้เจียวเขาเด้เจียวเขาให้เด้ผมอ่ะ นี่นะครับ อืม พูดนะเบื้องทางเขานะครับเขาพอเครื่องหูนี่แหละพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าฉีกกว้างเลยนะครับเนี่ยห้อยสวนเข้าให้ไหมเลยนะครับเนี่ย <laughs> เป็นไรพุ่นหน้าตายังรอนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับกำไรหน้าหลังมีครบเลยพี่น้องเฮาแล้วเล็บจุงขึ้นมาจังน้อยนะครับเนี่ยเอามาเหยียบซีซื้อซี ให้เพิ่นเห็นเล็บจังน้อยนะมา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  เออเล็บชิดดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยเล็บชิดดี เนี่ย นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสวยๆเลย ตัวนี้นะครับปานลำเทียนพี่น้องเฮาขาเทียงทีรีนะครับ ขาดแน่ด้วยความสมบูรณ์นะครับแต่ว่ากะสิง้อยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าออกจากแม่มาไหมนะครับ นี่เอา ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับอยากได้พัฒนาของแท้แน่นอนพี่น้องเฮานะครับ นี่ ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับขึ้นไปเบิ้งแม่เบิ้งหยังมันเลยก็ได้นะครับอยู่กับพ่อประหลัดชาติชายนะครับ เนี่ย ใหญ่มากนะครับสำหรับผมผมถือว่าควายอายุซ้ำนี่นะครับใหญ่มากนะครับ สิบเดือนกว่าพี่น้องเฮาสูงร้อยสามเจ็ดสามแปด ผมถือว่ามาดีมากนะครับหมุนไทยบ้างนะครับบัดนี้ ขอดูท้ายดูไข่หน่อย พอ จึ๊บจึ๊ก นั่นพี่น้องเฮา เบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับหางจับเลิกนะครับเลิกลามดี นะครับคือพอเลยคือขุมเพชรนะครับ แล้วท้ายตัวนี้นะท้ายงามนะครับตัวนี้ท้ายงาม เงาหางสวดผู้รู้เลยพี่น้องเฮาเนี่ยพุ่น เบิ้งไข่พุ่นพี่น้องครับบัดนี้ เบิ้งไข่ยังน้อยพี่น้องเฮา ไข่ควายน้อยครับไข่ใบหน่อยๆเลยพี่น้องเฮานะครับน่าไข่บ่ทันออกนะครับควายควายลูกควายอยู่เพิ่นเป็นลูกควายเนาะ ง่ายๆซะนะครับ ท้ายนะผมว่าร้อยร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องเฮาเนี่ยท้ายน่าจะร้อยสี่สิบเทือนแล้วนะครับท้ายเพิ่น อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเอา สิบเดือน กว่านะครับสูงร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ นี่ ไม่ธรรมดานะครับห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับลูกชายเจ้าขุมเพชรนะครับมีสันเป็นสันเป็นมีศักดิ์เป็นหลานนะครับของรุ่งเพชรนะครับ นี่ เจ้าขุมเพชรเป็นลูกชายของรุ่งเจ้าขุมเพชรเป็นลูกชายของ รุ่งเพชรเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ้งเบิ้งคลิปเต็มเลยพี่น้องเฮาเบิ้งคลิปเต็มอ่าพอพันไปเลยนะครับ นี่ได้พี่น้องเด้อห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเฮา รอๆนะครับตัวนี้ หูได้พี่น้องเฮาขนาดควายสวนเข้าไม่หูเด้ ยังถือว่ายืนเป็นยืนยังอยู่เด้นี่ขาหลังเหยียดตรงนะครับขาหนาปานลำเทียนพี่น้องครับ จึ๊กพูดนะ เบิ้งในเปียง ตามนี้มีแล้วพี่น้องเด้อส่งฟรีนะครับ ทั่วไทยเลยพี่น้องเฮาตัวนี้เอาผมส่งฟรีทั่วไทยเลยนี่ ไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา พี่น้องครับป่านนี้เบิ้งตัวสุดท้ายของรายการนะครับ เป็นลูกชายของเจ้าขุมเพชรเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เกิดจากแม่ กลางๆพี่น้องเฮานะครับเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหกนะครับเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหกนะครับ อ่าเป็นควายลูกคอกลูกบีดนะครับรุ่นสองของพ่อประหลัดชาติชายนะครับพี่น้องเฮา นะครับนี่เลยลูกชายเจ้าขุมเพชรนะครับ อายุไล่เลี่ยกันพี่น้องเฮานะครับตัวนี้อ่าสิแก่ก็ตัวที่แล้วนะครับ ก็ประมาณเดือนพี่น้องเฮาตัวนี้สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนกว่าพี่น้องครับเพิ่นสูงอยู่หนึ่งร้อย สามสิบหกบวกลบพี่น้องเฮานะครับร้อยสามสิบหกเลยพี่น้องเด้อเอาเป็นว่าร้อยสามสิบห้าบ่ขาดพี่น้องเฮาเอาสี่ซะเนาะ ร้อยสามสิบห้าบ่ขาดนะครับ กับอายุสิบเอ็ดเดือนพี่น้องครับเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบหกนะครับเป็นลูกคอกลูกบีดของพ่อประหลัดชาติชัยนะครับตัวนี้ นะครับเนี่ยด้านข้างเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นควายที่ลึกนะครับเป็นควายที่หนังหนาพี่น้องเฮานะครับ เบื้องแข้งเบื้องขาตัวนี้ได้ขาใหญ่ขาหึกนะครับ อัตลักษณ์คือกันพี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวผมขอเบื้องหน้าจังหน่อยนะครับ โอ้ยเงาตัวนี้เงาเขาใหญ่เลยพี่น้องเด้อ นะครับเงาเขาใหญ่มากนะครับหัวโหนกบักย่างใหญ่เลยพี่น้องเฮานะครับเขาเขาสั่นก็ตัวที่แล้วนะครับตัวนี้แต่ว่าอายุอายุมากมากกว่านะครับ เบิ้งบัดนี้คอแข้งคอขานะครับใหญ่หึกตัวนี้หึก นะครับ เล็บแข้งเล็บขาดีกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับ หน้าตาถือว่าได้พี่น้องเฮานะครับบ้วน เบิ้งในเพียงเงาเขาบักใหญ่พี่น้องเฮาสิบเอ็ดเดือนแล้วตัวนี้เด้อ สูงร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับตัวนี้เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบหกพี่น้องครับตัวนี้ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงเลยพี่น้องเฮานะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับผมเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเฮานะครับ อ่าเป็นอย่าง ชาย อิสระยังเปิดราคานี่ควายคือสูสีกันคือเปิดห้างกันแท้ ผมเปิดตามแม่นะครับผมเปิดตามแม่เป็นอย่างการเลือกควายจังว่าเบิ้งแม่เบิ้งเล่าเบิ้งกอนะครับก็จังสี่ล่ะพี่น้องเฮาแม่ใหญ่เฮาจะเปิดอีกราคาหนึ่งนะครับแม่น้อยเฮาก็เปิดอีกราคาหนึ่งตามตนตามตัวควายนะครับเราก็ตามตามแม่เพิ่นนำนะครับอ่าเพราะว่าอ่าการ อ่าการมองอนาคตควายนะครับเฮาก็เบิ้งที่แม่ก็พอเป็นหลักนะครับแต่ว่านี่คือพอเดียวกันสองตัวนี่คือพอเดียวกันคนละแม่พี่น้องเฮานะครับตัวที่แล้วนะครับยังงออยากกินนมอยู่เลยพี่น้องเด้อแง่ๆอยู่นี่นะครับแม่ร้อยห้าสิบสองตัวที่แล้วตัวนี้แม่ร้อยสี่สิบหกนะครับตัวนี้เลยขอเปิดไว้ เบากว่านะครับนะครับ สี่หมื่น เจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับบ่มีแสงพี่น้องเฮาบอกตรงเลยว่ามื้อนี้บ่มีแสงนะครับ ครึมเมดมือเท่าคำเลยพี่น้องเฮานะครับ นี่ เอากระสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้นะครับขอเบิ่งขางนะครับขอเบิ่งท้ายไปได้ขางเห็นแล้ว ขอดูท้ายเพิ่นหน่อย อันนี้ก็เป็นเสียกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของขาลมสองเทือแล้วมื้อนี้ <laughs> หัดผูกนะครับผมหัดผูก อ่าตัวนี้ไข่อ่าไข่ใบใหญ่ก็ตัวที่แล้วนะครับเงาหางใหญ่อ่าพ่อพ่อทำนี่ก็ได้ครับ เบื้องถ่ายเบื้องยังเพิ่นทำนี่ก็พ่ออ่านี่พี่น้องเฮานะครับท้ายเงาหางนะครับไข่ หางขนหางสูสีนะครับ แต่ว่าว่ามีว่ามีมองมองทิมกันดอกพี่น้องเฮา ทิมแน่แต่หน้าตาส่งเขานะครับกับความใหญ่ของแม่เพิ่นพี่น้องเฮา นี่นะครับ หิวนมพี่น้องเฮามื้อนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทขอเบิ่งขางครับบัดนี้ อืมเบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮาอ่า นี่เด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเด้อครับเด้อเอามามาแบ่งไปไปเลี้ยงพี่น้องครับบ่ได้หอบเงินแสนเงินล้านไปซื้อคือเพิ่นดอกพี่น้องเฮานะครับก็เอาไปพัฒนาเอาอันนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่ งบปานกลางพี่น้องครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดราคาห้องนะครับผมส่งให้ตัวนี้ผมส่งให้ได้คือเก่านะครับอีสานบ้านเฮา เอา นี่ ลูกชายเจ้าขุมเพชรนะครับเป็นหลานของรุ่งเพชรพี่น้องเฮาเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบหกนะครับผสมจริงผสมตัวนะครับ อ่าเป็นลูกคอกลูกบีดของเจ้าของพ่อพันธุ์เพิ่นนะครับของเจ้าขุมเพชรของท่านพ่อประหลัดชัดชัยนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งพี่แบ่งน้อง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนี่ยคือให้เบิ่งตัวจริงทุกตัวนะครับเอาเริ่มมีเสียงมาแน่แล้วพี่น้องเฮา <laughs> เนี่ยพี่น้องเฮานะครับหูดีเด้อพี่น้องเด้อทุกตัวนี่หูเชื่องยังสี่เลยนะครับ เนี่ยสายพันธุกรรมเพิ่นนะครับหูเชื่องยังสี่เลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับจับได้บายได้ทุกหม่องนะครับ อ่า รอๆหันหน้ามาเบิ่งครับบัดนี้ พี่น้องเฮานะครับมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดนะครับให้พี่ให้น้อง อ่าโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคา กับชายอิสระได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเน้นคือให้มาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเฮานะครับเบิ่งอ่า ถ้าเทียเบิ่งวิดีโอแล้วโอ้มันบ่คักได้ชายอิสระว่าซั่นจักว่ามืดจักว่าดำว่าซั่นแสงก็บ่มีว่าซั่นนะ ขี่รถแต่แลนแต่แลนเนาะเบิ่งรถพี่น้องเฮานะครับเนี่ย เอาเบิ่งเอามาจับเข้าโอ้มันเลี้ยงได้บ่น้อตัวผู้ ตัวผู้ซื้อผิดคือผิดเลยได้พี่น้องเฮานะครับซื้อผิดคือขาดทุนนะครับแต่ถ้าตัวเมียน่ะซื้อผิดยังว่าเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าได้พี่น้องเฮานะครับฝากพี่ฝากน้องพิจารณานะครับอ่าควายพันธุกรรมนะครับแล้วก็ เป็นควายที่เพิ่นบีดเองในคอกเพิ่นพ่อพันธุ์เพิ่นนะครับแม่อยากไปเบิ่งแม่เบิ่งหยังก็ขึ้นไปเบิ่งได้พี่น้องเฮานะครับอยู่พันนานิคมจังหวัดสกลนครพี่น้องเฮา นะครับเนี่ย โทรมาได้พี่น้องครับพิกัดควายอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ้านวังทองนะครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรได้พี่น้องเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับเบอร์นี้ตั้งแต่มีโทรศัพท์ใส่นะครับประมาณยี่สิบปีที่แล้วพี่น้องเฮาเท่าปานนี้บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อนะครับเนี่ยเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมโดยดีเสมอมาอยากได้แบบใดมาเลือกกันเลยพี่น้องเฮานะครับอยู่นี่มีเกือบสามสิบนะครับ ร้อยห้าสิบห้า แม่ลูกร้อยห้าสิบนะครับ แม่ท้องร้อย สี่สิบห้านะครับนี่สุดรอ เอามาเลือกเอาพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้ท่านี้แล้วก็พี่น้องครับสวัสดีครับ